นี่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 
ตื่นเต้นนะเนี่ย
มานี่มานี่
ไหน ถึงยังเนี่ย
เอาแล้วนะ หนึ่ง เจอแล้ว เฮ้ย ว้าว เสียง สวัสดีค่ะทุกคนนี่วันนี้นะคะพี่แจงมีเซอร์ไพรส์ค่ะทุกคนเราเข้าเรื่องกันเลยเนาะไม่ต้องแบบพูดพร่ำทำเพลงเนาะนี่ทุกคน จะบอกว่า MJ นะคะมีรถคันใหม่แล้วค่ะทุกคนนี่เห็นไหมเห็นไหมสัญลักษณ์ จะบอกว่ามันเป็นรถในฝันของพี่มิลินเลยค่ะทุกคนแล้วก็วันนี้พี่แจงอะกะว่าจะมาเซอร์ไพรส์พี่มิลินนะคะทุกคนโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปพาพี่มิลินมาเซอร์ไพรส์เลยดีกว่าเนาะเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะดีใจขนาดไหนไป
ตัวทำอะไรเนี่ย
เขาจะพาตัวไปดูอะไร
อุ้ยปิดตาแบบนี้เขาก็ไม่เห็นนะดิ
อ้าวถ้าเห็นมันก็ไม่เซอร์ไพรส์อะดิ
แล้วจะเซอร์ไพรส์อะไรอะ
มานี่มานี่มานี่
โอ้ยระวังเขาไม่เห็นทาง
ค่อยๆเดิน
โอ้ยอะไรเนี่ย
ค่อยๆเดิน
เฮ้ยบันไดแม่พระหลอกเขามาฆ่าปะเนี่ย
จะบ้าหรือเปล่าถ้าอยากฆ่าฆ่าตั้งนานแล้ว
โอ้ย
นี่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 
ตื่นเต้นนะเนี่ย
มานี่มานี่
ไหน ถึงยังเนี่ย
เอาแล้วนะ หนึ่ง เป็นไง
รถในฝันเขา
นี่เป็นรถ Porsche นะคะ
เฮ้ยจริงเหรอรถเราจริงเหรอ
รถของเราจริงๆเลย
อันนี้เซอร์ไพรส์ซื้อให้
ทุกคนอันนี้เป็นรถของเราจริงๆเลยนะคะ
เฮ้ย จริงเหรอ
ก็ตัวบอกว่าตัวชอบรถ Porsche ไม่ใช่เหรอ
ชอบอะเปิดยังไงอะ
นี่ไงกุญแจเนี่ยเขาไม่ได้แกล้งตัวนะคลิปเนี้ย
ไม่ตื่นเต้น
ทุกคนคลิปนี้ MJ ไม่ได้แกล้งนะคะจะบอกว่าเรานะคะตั้งใจทำงานนะคะใช้ระยะเวลาการทำงานมาประมาณ 3-4 ปี ถึงจะเก็บเงินซื้อคันนี้ได้
โอ้ยรถในฝันเลยอะขอกอดหน่อยได้ไหม
อยากเข้าไปดูข้างในไหม
อยากเข้าไปดูแล้ว
อ่ะเปิด
ขอกดเองสิ
กด
ทุกคนปิดก่อน
เฮ้ยเปิดเปิดเปิด ว้ายเป็นไงเป็นไงเป็นไง
เฮ้ยเบาะแดงด้วยเขานั่งได้ไหมอะ
ได้เข้าไปเลยนี่ เป็นไง
เฮ้ยซื้อให้จริงเหรอ
จริงตัวลองดูข้างในดิว่าตัวชอบไหม
คือจะบอกว่ารถ Porsche อะเป็นรถในฝันของมิลินเลยคือแบบชอบมากทุกคืนจะต้องฟังเสียงรถอะทุกคนมันเป็นอะไรที่แบบฉันอยากได้มากๆแล้ววันนี้ก็มาถึงความฝันเป็นจริงนะคะ
อ่ะเดี๋ยวเขาให้ดูข้างในดีกว่าทุกคนเดี๋ยวพี่เจนจะให้ดูนะคะว่าข้างในอ่ะเป็นยังไงเนาะจะบอกเลยว่าเบาะสีแดงเนี่ยหาซื้อแบบยากมากเลยนะ
ตัวมานั่งข้างนี้มานั่งข้างๆเขา
โอเคโอเคปะ มาเดี๋ยวรีวิวให้ดูนะคะ
นี่เป็นรถ Porsche ที่แบบว่าอยากได้มากๆจริงๆอะอยากได้สีเหลือง
อ๋อ
ทำไมตัวไม่เอาสีเหลืองมา
สีเหลืองมันตัว top เลยนะ
ก็อยากได้อะ
ตัวเงินมีแค่นี้
ก็อยากได้อะเก็บอีกนิดนึงไม่ได้เหรอรีบเซอร์ไพรส์เขาทำไมเรา
อ้าว
รีบเซอร์ไพรส์เขาทำไมเล่า
เก็บอีกนิดเดียวก็หมดแล้วนะ
<laughs> แต่จริงๆก็ชอบมากๆแล้วเป็นสองที่นั่งด้วยทุกคนดูดิ
ข้างในนี้ไม่มีที่นั่งนะคะทุกคน
ใช่เฮ้ยโอ้ย
เป็นไงเป็นไงทุกคนดูดิคือมันสวยมากดูดิ
ใช่ดู
มีจอโอ้โห
ความฝันเป็นจริงแล้วนะคะทุกคนแล้วมันสตาร์ทยังไงล่ะเนี่ย
ตัวชอบฟังเสียงเครื่องยนต์มันใช่ไหม
ใช่ต้องฟังทุกคืนเลย
ตัว
ตัวทุกคืนเลยทุกคืนเลย
ลองเสียบกุญแจแล้วก็สตาร์ทดู
แล้วมันเสียบตรงไงอ่ะเสียบไม่เป็นอ่ะ
อ้าว
ก็คือเขาดูฟังเสียงอย่างเดียวไง
เปิดยังไงวะ
นั่นดีเปิดยังไงอ่ะ โอเคทุกคนเรารู้แล้วว่าจะสตาร์ทรถยังไงนี่นะคะเสียบแบบนี้ เห็นไหมนี่เสียบเข้าไปจึ๊บแล้วก็เหยียบเบรกด้วย
ว้าว เสียง คือเสียงดังมาก
เฮ้ยต้องปิดประตูด้วยนะแล้วมันถึงแบบโอ้ ความฝันเป็นจริง อยากจะกินอยากจะกิน อุ้ย มีเพลงด้วยเหรอ
มันเปิดเพลงเปิดอะไรได้ปกติแหละตัวเหมือนรถทั่วไปนั่นแหละ
แอร์เย็นมากไหนลองคาด belt ดูสิ เราว่ามันเหมาะกับเรามากๆได้ปะ
เป็นไง
ชอบมากตัวเขาชอบเขาอยากได้เขาอยากได้และความฝันเขาก็เป็นจริงแล้วทุกคนดีใจกับเราหน่อยสิ ดีใจอ่ะอุ้ยอันนี้ก็มีเอกสารนะคะ นี่อันนี้ก็เปิดได้นะคะอันนี้กดอะไรโอ้อันนี้ก็จะเป็นแบบผ้าเก็บไว้เก็บไว้ นี่ มีเพลงให้ฟังแอร์เย็นมากโอ้ยสบายใจแล้วทุกคนไปดูข้างนอกไหมรอบๆคันข้างนอกอ่ะ
โอเคปะได้
ทุกคนฟังเสียงรถฟังเสียงมันแบบกระหึ่มมากอ่ะเท่มาก
เป็นเสียงเครื่องยนต์ที่แบบปุ๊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 บ
ใช่แล้วเวลาเราเร่งนะงึ้นงึ้นอย่างเงี้ยชอบ
คือแบบจะบอกว่าเสียงมันกระหึ่มมาก
ใช่แล้วดูล้อของเขา
โอ้โหทุกคนดูดิ
ใช
เนี่ยทุก่คน Porsche อะดูดิโอ้โห
แล้วดูดวงตาของเขา
ทุกคน
คือมัน perfect มากอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะเปิดตรงนี้ให้ดู
โอเค
แป๊บนึงนะคะเหมือนชำนาญ
ทุกคนคือแบบไม่อยากจะอวดเลยอะจริงๆ
ใช่ นี
นี่
่ อึ๊บ เปิดไม่ได้ปะ
นี่ทุกคนโอ้โหอันนี้นะคะมันจะเป็นที่เก็บของนะคะทุกคน่
ใช
ซึ่งจะบอกว่ามันเก็บได้ค่อนข้างน้อยกว่ารถทั่วไปเพราะว่า Porsche อะเนาะคือถ้าเก็บเยอะไปซื้อรถบ้านดีกว่า <laughs> ดูดิทุกคนเครื่องยนต์อะไรก็คือแบบอยู่ข้างในหมดเลย
และเป็นรถที่แบบว่าคุณภาพดีที่สุด
ใช่คือแบบถ้าชนทีนึงก็อะไรแพงนะแบบกระจกข้างนึงก็อาจจะเป็นแสนอย่างเงี้ย
แต่รถอะหลายล้านมาก
ใช่อ่ะปิด
เดี๋ยวให้มาดูเบาะ
เบาะของเขานะคะหนังอ่ะคือดูคือหนังข้างในอ่ะคือมันเป็นหนังแบบดีมากเลยทุกคน
ใช่
คือมันเหมือนรถแข่งอ่ะ
แล้วจริงๆอะหนังเบาะอะมันจะมีสีน้ำตาลด้วยนะแต่ว่าเอาสีแดงมานะคะเพราะว่ามันเหมาะกับเราเหมาะกับผู้หญิง
ใช่
นี่มีปุ่มเยอะมากทำอะไรได้หลายอย่างมาก
คือเราเพิ่งซื้อมาใหม่ไงก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมีปุ่มอะไรบ้าง
ใช่กดไปเรื่อยก็กลัวจะพังเข้าศูนย์เหมือนเดิมอย่างเงี้ย
ใช่แต่ว่าเอาจริงๆนะเชื่อเลยว่ามันเป็นรถในฝันของใครหลายๆคน
ใช่
เพราะว่ารถ Porsche อะมันค่อนข้างแบบแพงนิดนึงอะทุกคน
ใช่
ยิ่งถ้าเป็นมือหนึ่งอย่างนี้นะแพงจัด
ใช่แล้วค่ะทุกคนแต่ว่าวันนี้เราทำสำเร็จเราทำได้เราเก็บเงินซื้อ Porsche ใช่ไหม
ใช่
ต้องขอบคุณตัวมากๆเลยนะที่แบบเซอร์ไพรส์เขายอมที่จะซื้อรถแบบนี้ให้เขาเพราะว่าปกติพี่แจงเขาชอบ BM อย่างนี้ไง
ใช่จริงๆอะ Porsche เขาก็ชอบ
จริงเหรอ
แต่ Porsche มันเป็นอะไรที่แบบไกลเกิน
เอื้อมยาก
ใช่ถ้าเป็น BM อย่างเงี้ยมันเป็นรถเหมือนกับว่าเขาใช้กันทั่วๆไปละสมัยนี้นะแล้วก็เครื่องยนต์มันก็คล้ายๆกันแหละ มันแล้วแต่รุ่น
ใช่แต่ว่าเสียงของ
เนาะ
Porsche อะติดอันดับ3ของโลก
เสียงของตัวติดหูอันดับหนึ่งของเขาเนี่ยแหละกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดอยู่นั่น ไปงั้นเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังรถดีกว่า
โอเครอบๆคันไปเลย
ใช่ไป
ค่ะ
คือรถคันนี้มันเหมือนแต่งนะ
ใช่แต่เอาจริงๆอะ
รถ Porsche
Porsche ก็คือเหมือนแต่งมาแล้ว
ใช่คือ Porsche มันจะมีหลายรุ่นคือมันจะมีแบบหน้าเป็นกบอ่ะ
ใช่ อืม
แต่คันนี้เท่
มาก
คือมันจะมีนี่ข้างหลังนี้มาเห็นไหม
ใช่
เนี่ย
และรุ่นนี้นะคะจะเป็น Porsche GT4 นะคะ
นี่ทุกคนคือแบบโอ้โหดูตามดิทุกคนมันสวยมากอะไม่ว่าจะเป็นไฟอะไรอย่างเงี้ยคือมันสวยมากเลยนะ
ใช่
และนี่ท่อ คือมันมีเป็นสองท่อแบบเนี้ยแต่ว่าเสียงมันค่อนข้างดังมาก
ใช่หรือว่าถ้าเราไม่ชอบเสียงแบบนี้เราจะไปแต่งท่อก็ได้
ใช่อาจจะเป็นเสียงแบบรถมอไซค์ก็ได้
ไม่เอา
ไม่เอาเหรอตัวชอบเสียงแบบไหน
เสียงบับเบิลบีอ่ะเคยได้ยินแบบ อย่างเหมือนผึ้งอ่ะ ชอบกระหึ่มแบบโอ๊ยเท่แล้วเป็นผู้หญิงที่ขับรถเท่อย่างเงี้ยเหรอ
มันก็ดีนะผู้หญิงแบบขับ Porsche อย่างเงี้ยมันเท่จะตาย
เออ
คือบอกเลยนะว่า MJ จะเป็นยูทูบเบอร์หญิงที่ขับ Porsche นะคะ
เท่มากหล่อมากอ้อ
ตัวอยากขับไหม
อยาก
อ่ะจริงๆพี่แจงขับยังไม่เป็นนะคะ
แต่เขาอยากขับ
ก็ได้อยากขับก็ได้อ่ะขึ้นเลยเดี๋ยวเปิดหน้าต่างให้ดูเลยพี่แจงไปฝั่งนู้นดีกว่า
เดี๋ยวให้ดูก่อนสตาร์ทก่อนนะ
โอ้ย
โอ้ย
กระหึ่มอ่ะ
ใช่เดี๋ยวเปิดกระจ ให้ดู นี่ โอเคไหม
มาเดี๋ยวเราลองขับไปขับมาเนาะตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
กลัวรถเป็นรอยมากเลยตอนเนี้ย
เราลองดูนะทุกคน เฮ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ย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  จะบอกว่ามันแรงอยู่นะ
แรงแรงแรงมาทุกคนจะถอยก่อน
นี่มัน นี่เดี๋ยวนี่ให้ดูก่อนเวลาถอยนะคะมันจะมีหน้าจอถอยด้วยอ่ะ
นี่
เนี่ย
ปะ
ก็ดีเลยนะ
ดี
ใช่
ไปแล้วนะคะทุกคนถอยก่อน อันนี้เราแค่ถอยให้ดูเดี๋ยวเราจะเดินหน้าแล้วค่ะทุกคน
มาเดิน
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
รถต้องเดินหน้า
จริงๆอ่ะสถานที่มันไม่ใช่เป็นสถานที่แบบขับรถไง
ใช่
มันเป็นแบบในหมู่บ้าน
ใช่ก็แค่พี่แจงเอามาเซอร์ไพรส์ไงแต่ว่าวันต่อไปเดี๋ยวเราจะขับไปให้ทั่วเชียงใหม่เลยโอเคไหม
เดี๋ยวจะขับดริฟให้ดู
โอ้
เดี๋ยวขับไปข้างหน้าบ้าง เย้
Happy
เฮ้ยทุกคนคือแบบอ่ะจริงๆใครอยากได้นะคะเก็บเงินซื้อค่ะ
ใช่เลิศอ่ะดีอ่ะชอบอ่ะความฝันเป็นจริงสักที
เป็นไงรักเขาขึ้นมาทันทีเลย
รักมากขอบคุณมากๆที่ทำเพื่อเขา
ได้โอเคงั้นกลับบ้านกัน
กลับบ้านดีกว่าทุกคนไป
มีรางวัลให้เขาไหม
มีอ่ะหอมเพลง เค็มมาก
ทุกคนงั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปฉลองรถใหม่ของเราก่อนละกัน
ไปแล้วนะ
ตัวตื่น เป็นอะไรนอนยิ้มอยู่คนเดียวเนี่ย ตัว กินข้าวเร็วๆเร็วๆนอนยิ้มหัวเราะอะไรคนเดียว
ไหนรถอ่ะ
รถอะไร
เขาพี่ตัวซื้อมาเซอร์ไพรส์เขาว่า
ไม่มีจะไปซื้อรถอะไรเขาอยู่ออฟฟิศตัวเป็นอะไรของตัวเนี่ย
รถไงเมื่อกี้อะ
ตัวไปไหนมาถามจริง
เอารถไปจอดไว้ไหน
ไม่มีบ้าหรือเปล่าไม่มี
แจงมาแล้ว
นอนละเมออยู่คนเดียวตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย
มาเอารถมา
ไปเร็วๆไปกินข้าวอุ้ยเพอเจอ
รถพอน่ะ มี V4 ด้วยเอามาสิ
เร็ว
รถอ่ะ
ไม่มี